ป่นบักเขือใส่ปลาทู หรือว่าซุบบักเขือ เงียงบักเขือพี่น้อง ใส่งามาหอมๆ มา โอ้ มาครับ คุ้ยคำใหญ่ๆ ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมอีแอบแซบนะครับ ในช่องของอีแอบแซบของแท้นะพี่น้อง ครับ กะอีแอบแซบ ถ้าพี่น้องสงสัยนะครับ จะมีสองช่องนะครับ มีสองช่องในเฟซบุ๊กนะครับ ก็จะเป็นอีแอบแซบ แล้วก็ช่องใหม่อีแอบแซบของแท้ ผมก็สิมาแซบมานัวกับพี่น้องสองช่องนี้นะครับ ก็สิลงคลิปทั้งสองช่อง แต่หากสิเป็นคนละอาหารนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องแซบห้องนี้แล้ว อยากไปแซบช่องของอีแอบแซบ ก็ไปแซบนำกันได้นะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง แล้วได้เป็นอาหารอิสานบ้านเฮาพี่น้อง อันนี้บ้านผมเอิ้นป่นบักเขือครับ ป่นบักเขือใส่ปลาทูครับ หรือเอิ้นซุบบักเขือนะครับ แม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ดใส่ขั่วงาใส่ไปนำพี่น้อง นี่แล้วก็มีเป็นหน่อไม้ หน่อไม้ป่านะพี่น้อง หน่อไม้ป่ามา หน่อไม้ต้มเอามาแกล้มนำ บักถั่ว ต้นหอมนะครับ ผักขา แล้วมีผักหนอกครับ มีผักหนอกบ้านเฮามานำครับ มากินกับข้าวเหนียว นี่ครับพี่น้อง มาลุยกันเลยครับ แต่ถ้าอีแอบแซบนะครับ <laughs> ก่อนที่กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าสมัยก่อนเนาะ เพิ่นก่อนที่กินข้าวเพิ่นก็ไปเป๊กไปแก้ พอกินข้าวแซ่บเพิ่นว่า ครับ กะขออนุญาตแก้คาวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็แก้คาวพอกินข้าวแซ่บซื่อๆ ดอกพี่น้อง แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บนะพี่น้องเนาะ ไอ้ป่นบักเขือก็บ่ได้คาวปานใดดอกครับ <laughs> เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย ขออนุญาตครับ เอ้ย นี่พี่น้องอะ เปิดติ๊บเลยเด้อ ลมมันมาแหม ข้าวก็นึ่งมา ยันถืกลมแล้ว มันแห้งไว มา ผมลุยเลยเด้อพี่น้อง มีลูกโดดมานำเด้อ แต่เพิ่นใส่เผ็ดอยู่เด้ โอ้ย มีพี่น้อง ป่นบักเขือ หอมงาครับ แซ่บไหมพี่น้อง บ่ค่อยได้กิน บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนมองว่า อาหาร พวกน้ำพริก พวกป่น พวกซุปเนี่ย มันสิบ่แซ่บ บ่แม่นนะครับ โอ้ แต่ว่าเผ็ดอยู่นะ มาพี่น้อง ป่นมะเขือ ใส่ปลาทู หรือว่าซุบบักเขือ เนียงบักเขือพี่น้อง ใส่งามาหอมๆ มา โอ้ มาครับ คุ้ยคำใหญ่ๆ โอ้ ผักหลาย หอมมนต์บ้านเฮา สะระแหน่ โอ้ ข้าวเหนียวคุ้ยนี่แซ่บเด้อพี่น้อง มันหอมงาแหม ข้าวเหนียวคุ้ยแล้วหอมงาเลย เราใส่ปลาทูนำมันก็เลยมัน นี่มันก็เอาหยอดอ่อนๆ เนี่ยเถอะ <laughs> ตอนนี้ตอนค่ำแล้วพี่น้อง นกกำลังสิเข้าฮัง ได้ยินเสียงบ่เนาะพี่น้อง คุ้ยคำใหญ่ๆ แหม เต้นกับเพชรอะไรเนี่ย กินกับผักหยังก็แซ่บ เนี่ย ต้องข้าวเหนียวคุ้ยจังซี่เนาะพี่น้อง กินลงไปท้องยังฮ้องเสยอยู่ <laughs> ผักหลายไหมพี่น้อง จักสิกินผักหยังก่อน ให้เลือกยอดอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ ย่านหนามแหม นี่ อันนี้คุ้ยจังซี่พี่น้อง หอมงาไหมพี่น้อง ต้องคุยแบบเนี้ย โอ้ โอ้ แซ่บเลยพี่น้อง ด้านหลังกล้องคือฝนสิตก ว่าสิเอาละ เท่าละ ไอ้อีกนะ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง จับเลียมือ เอาครับพี่น้อง โอ้ เผ็ดอยู่ แต่ว่าแซ่บ มื้อนี้นะครับ จัดความแซ่บมาสู่พี่น้องนะครับ เป็นซุบบักเขือ บ้านผมเอิ้นป่นบักเขือใส่ปลาทู ใส่งา ขั่วงาใส่นำ แซ่บเลยพี่น้อง แล้วแต่คนทั้งท้องถิ่นสิเอิ้นเนาะครับ สิเป็นเนียนบักเขือ ซุบบักเขือคือกันพี่น้อง แซ่บเลยครับ บ่ได้กินดนคือกันพี่น้อง ป่นบักเขือเนี่ย ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ครับ อย่างที่ผมบอกหว่างต้นคลิปนะครับว่า ตอนนี้มีพี่น้องหลายคนสงสัยว่า สรุปแล้วอิแอบแซบมีจักช่องนะครับ ก็อิแอบแซบมีสองช่องเด้อพี่น้องเด้อ ใน Facebook มีสองช่อง YouTube มีช่องหนึ่ง YouTube ก็เป็นอิแอบแซบ Facebook ก็สิเป็นอิแอบแซบ แล้วช่องใหม่สิเป็นอิแอบแซบของแท้นะครับ ถ้าพี่น้องรับชมอยู่ช่องใดช่องหนึ่งอยู่ บ่ทันได้เจออีกช่องหนึ่งก็ฝากไปรับชมไปติดตามเลยนะครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ